Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare.
สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ในช่องเดอะขุนพล Studio นะฮะวันนี้เราก็จะมา นำเสนอเกี่ยวกับ แบตเตอรี่นะฮะ ที่ว่าชาร์จไฟไม่ได้แล้วนะครับหรือเสื่อมนะครับ ตอนนี้เรา รถเรานะฮะได้ทำการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เพราะว่า
Just wish you knew.
มันไม่ชาร์จไม่เข้าแล้วนะครับ ก็เลย ตอนแรกว่าจะ turn ไปนะฮะเขาคิดราคา turn หนึ่งร้อยบาท เราก็เลยเสียดาย ที่จะ turn นะครับ เราก็เลยไม่ turn จะเอามาทำใหม่นะครับ นะครับผม โดยการ คว่ำ แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ก็คือจะทำที่เขาเรียกว่าทำสาวหรือทำแบตเตอรี่ใหม่นั่นเองนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเช็ค แบตเตอรี่ก่อนนะครับว่า มันมีไฟอยู่เท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาวัดไฟกันนะครับ ว่ามีไฟเหลือเท่าไหร่ เอ่อเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นถ้าเราดูนะครับ เบื้องต้นที่ดูก็คือด้านข้างเนี่ยครับ มันบวมไหมนะครับ ข้างสองข้างสี่ด้านสี่สี่ด้านเนี่ยนะครับผมว่ามันบวมนะฮะถ้ามันบวมมากเราก็ไม่สามารถจะทำได้นะครับ นะครับแล้วก็มีแตกมีร้าวอะไรไหมนะครับ อันนี้ก็คือไม่บวมนะฮะในการลูบแล้ว ไม่บวมนะครับ อย่างก็ดูแผ่นผ้าด้านในว่ามีบวมไหม นะครับเบื้องต้นนะฮะก่อนที่จะมาคว่ำแบตแล้วทำการทำความสะอาดแบตนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมเช็คไฟ ให้ดูอีกที เดี๋ยวเรามาวัดแบตเตอรี่กันนะครับ ด้วยมิเตอร์จีนเนี่ยนะครับราคาร้อยกว่าบาทก็ไปสั่งซื้อกันได้ นะครับไม่แพงก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ในการ เบื้องต้นในการที่จะเอาแบตเตอรี่ ลูกเก่านะฮะที่เราเสียดายเนี่ยนะครับเอามาทำใหม่ นะครับเผื่อได้ใช้ เวลา ไฟดงไฟดับนะครับที่พัดลม ยู เอส บี อะไรเงี้ย ก็ได้นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเรา มาวัดกัน ก็ตัวนี้นะครับ ก็บิดไปที่ตัวนี้มันสิบสองโวลต์ นะคร่าวๆโอเค สิบสองโวลต์นะครับแล้วก็บิดไปที่ยี่สิบ นะครับ แล้วก็วัดดู ว่าไฟมันเหลือเท่าไหร่นะครับ นะฮะตามหน้าจอเลย ลบ นี่ นี่ฮะ ไฟเหลือ สิบจุดเจ็ดสอง นะครับ ไฟจุดเจ็ดสองนะครับ กะว่าจะมาคว่ำแบตแล้วก็ล้างด้วยน้ำน้ำร้อนนะฮะ ประมาณสามรอบ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันแบบเร็วๆนะฮะ อันนี้เราบอกเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ ก็คือ เราจะเทน้ำกัน นะครับ ออกหมดนะครับ แล้วก็ ล้างด้วย เดี๋ยวนะครับ ล้างด้วยน้ำน้ำร้อนฮะ ประมาณสามรอบนะครับ
Did you get ready in the dark or something?
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันอีกทีนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะดูแผ่นธาตุนะครับ ว่า ว่ามัน พองหรือ อะไรไหมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คือมันมองไม่เห็น นะครับ มันต้องหาไฟส่อง นะ ก็คือถ้าเกิดเป็นขาวๆอย่างเงี้ย เราส่องด้านข้างนี่ก็ได้
No judgment.
แผ่นธาตุก็ โอเคนะฮะ
Just wish.
ไม่แตก ไม่อะไรนะฮะ ยัง
Let's just
สียังสวยอยู่ เนี่ยฮะ ก็เช็คง่ายๆก่อนนะครับ ถ้า มันพองหรือว่าแตกมันก็ สามารถทำได้เหมือนกัน แต่ก็ จะใช้ได้พักเดียวนะฮะ แต่ถ้ามันยังสมบูรณ์อยู่นะฮะ ล้างคราบออกอะไรเงี้ย มันก็จะใช้ได้อีกนานนะครับผม อย่างน้อยก็ไม่การันตีว่าถึงปีหรือเปล่านะฮะ แต่อย่างน้อยก็มี สามสี่ เดือนมีแน่ครับ อ่า โอเคฮะ ก็ส่องข้างๆเงี้ยฮะ มันก็จะเห็นนะครับ ส่องแบบนี้ เราก็จะเห็นด้านในนะฮะ ถ้าเป็น อ่า สีขาวนะฮะ สีดำมันก็มองยากนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ไปดูขั้นตอนกันเลยนะฮะ เดี๋ยวต้มน้ำร้อน แล้วเดี๋ยวไปคว่ำแบตอันนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับผม
ครับผมตอนนี้ก็เป็นการเดี๋ยวเราถอดฝานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปคว่ำแบตกันนะครับ อันนี้ก็ข้อควรระวังนะฮะ น้ำกรดก็ใส่ถุงมือหน่อยนะครับ ใส่แว่นตา เดี๋ยวก็อาจกระเด็นนะฮะ นะฮะ แล้วก็เตรียม นะครับ ก็คือตอนนี้กำลังเทน้ำกรดนะครับออก นะจะเห็นคราบดำๆนะฮะ โอเค เท เสร็จแล้วฮะ แล้วก็เตรียมต้มน้ำนะครับ อันนี้ น้ำร้อนนะครับ แล้วก็เทลงไปในช่องเลยนะครับผม ให้อยู่ในระดับโลนะฮะ เราจะ มี การเขย่าด้วยนะฮะ เขย่า นะฮะเติมให้ครบทุกช่องนะฮะผมจะเติมอยู่ในระดับโลนะครับ จะได้มีพื้นที่เวลาเราเขย่าฮะน้ำจะได้ มีพื้นที่ นะครับเพื่อตะกุงตะกอน มันจะได้หลุดออกมานะฮะ ก็คือตอนนี้ช่วงนี้ก็คือจะทำประมาณสาม สามครั้งนะครับ เติมน้ำร้อนนะครับแล้วก็เขย่านะครับแล้วก็ไปเททิ้งทำเงี้ยสามรอบนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไงก็ ดูกันไปนะครับผม นะแล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วก็เขย่า เขย่าแบบมันไม่ได้เขย่านะเป็นการดึงหน้าดึงหลังนะฮะเดี๋ยวดูตามคลิปนี้ครับ อ่าเนี่ยนะครับ อันนี้ภาพเร็วนะฮะเราก็เหมือนจะรุนแรงแต่ก็ ไม่ถึงกับแรงเท่าไหร่นะฮะก็แค่แบบให้น้ำมันกลวกๆอยู่ข้างในนะฮะ นะฮะ นี่ครับเขย่าแบบนี้นะครับแผ่นธาตุจะได้ไม่ล้มนะ
Because you look like a beautiful nightmare.
ในกรณีนี้ดูผมส่องดูแล้วก็แผ่นธาตุก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะ ก็อาจมีบวมบ้างนะฮะลูกนี้น่าจะ ทำแล้วไม่ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่นะฮะ หลังจากที่ดูแผ่นธาตุแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมา ทำวิธีในเกี่ยวกับการบูรณะแบตนะครับที่ที่เขาเรียกกันว่าทำสาวนะครับอันนี้ก็เอาไปเททิ้งรอบที่หนึ่งนะฮะ
Wish you knew.
นี้เราก็ดูนะฮะแล้วก็ทำตามอย่างเงี้ยสามรอบนะครับผม
That's just like
นะฮะน้ำจะออกดำๆนะครับเนี่ยดำปีเลย นะฮะทำเงี้ยล้างให้มันออกสักสามรอบนะครับเนี่ย เนี่ยแล้วก็กลับมานี่ก็ เป็น สามรอบแล้วเราก็มาเติมน้ำกรดนะครับ เติมน้ำกรดทุกช่องนะครับอันนี้ก็เติมเต็มเลยนะครับ ขีดแม็กเลยนะครับ แล้วเติมเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาด
I think you're really cool.
ครับผม
Yeah, that's what I said.
ขั้นตอนก็ล้างเสร็จเติมน้ำกรดเสร็จแล้วฮะนี่ก็จะมาวัดค่าไฟก่อน ชาร์จนะครับก็อยู่ที่ สิบจุดสี่เจ็ด นะครับ เนี่ยนะครับเราจะมีเครื่องชาร์จฮะตอนนี้ก็ เป็นชาร์จสั่งซื้อจากพวก Shopee นะฮะก็ ใช้พอแก้ขัดได้นะครับในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับผม นะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้แหละครับชาร์จ ให้ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับเดี๋ยวจะย้ายไปในบ้านนะครับ ดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้สายไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวไงผมขอย้ายไป ในบ้านสักแป๊บนึงนะครับผม ย้ายมาในบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็มาชาร์จกันแล้วนะก็เนี่ยครับระดับไฟนะครับด้านซ้ายนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อช่วงชาร์จนะฮะสิบสี่โวลต์นะครับ เนี่ยฮะแล้วก็เปิดแล้วก็ดูนะฮะที่เดือดเดือดอยู่นะฮะ ก็ใช้ได้ทุกช่องนะฮะ ก็เดือดเดือดอยู่นะฮะ มีน้ำผุดๆอยู่นะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะชาร์จได้นะครับ นะฮะเดี๋ยวเราก็จะชาร์จถึง ให้เครื่องมันตัดเองนะฮะเครื่องตัวนี้เวลามันชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันก็จะตัดนะครับ เดี๋ยวเรารอมันตัดแล้วก็เดี๋ยวมาเช็คไฟ กันอีกรอบนึงครับนี่ก็ดูอยู่นะว่า แผ่นธาตุได้มีปฏิกิริยาอะไรไหมครับในแต่ละช่องนะครับ โอเคครับก็มีผุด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 อยู่นะครับ โอเคแล้วทีนี้ก็รอนะรอให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มาวัดไฟกันดูอีกทีครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ก็ ชาร์จ เต็มแล้วนะ เครื่องชาร์จมันตัดแล้วนะครับ ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสามโวลต์จุดห้านะครับ นะ สิบสามโวลต์จุดห้านะฮะ เดี๋ยวเราลองวัดดูนะครับว่า สิบสามโวลต์จุดห้าหรือเปล่า ตั้งไปที่ ยี่สิบ โวลต์นะครับ สิบสามโวลต์จุดห้า ตอนนี้ลองคีบอยู่นะฮะ ยังไม่ได้ถอด เดี๋ยวลองดู
Just wish you knew.
สิบสามโวลต์จุดเจ็ดเจ็ดนะครับ ประมาณนี้
Let's just like.
นี่ครับ สิบสามโวลต์จุดสี่ อันนี้เราวัดได้ สิบสามโวลต์จุดเจ็ดเจ็ด เดี๋ยวเราเอาที่คีบออกนะครับ โอเค ที่คีบออกแล้ว ก็วัดดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ลดเหลือลง สิบสามจุดสามศูนย์ นะครับ สองเก้า โอเค นะฮะก็ได้สิบสามโวลต์นะครับ จุดสองสี่เอาลงเรื่อยๆก็ โอเคครับนี่ฮะเวลาเรา จากแต่ก่อนที่เราก่อนทำมันสิบจุดกว่านะฮะ ตอนนี้ก็ได้สิบสามโวลต์จุด หนึ่งเก้าแล้วนะครับ โอเคก็ถือว่า อย่างที่ผมดูไปแล้วนะฮะข้างในนะฮะถ้าเกิดแผ่นธาตุเรา ยังเป็นแผ่นเรียงตัวสวยนะฮะแต่อันนี้ก็คือไม่ค่อยสวยแล้วนะครับก็อาจจะใช้ได้ สัก สองสามเดือนเองฮะถ้าเกิด ในความสมบูรณ์ของมันนะฮะถ้าเกิดเราจะทำ สาวหรือว่าบูรณะแบตเตอรี่ใหม่ก็คือ ไม่พองแล้วก็ ดูรอบข้างแล้วมันไม่พองนะฮะแล้วก็แผ่นธาตุเรียงเรียงสวยงามนะครับแต่อันเนี้ยมัน คือมันก็ยังมีบ้างนะฮะสวยบ้างแตกบ้างนะครับผมถือว่าอันเนี้ย ค่อนข้างจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแต่ก็ถือว่าไฟที่เรา ทำแล้ว ไฟกระแสที่เราออกมามันก็ถือว่าโอเคแล้วครับสิบสาม นะครับ ก่อนหน้าที่ทำนี่อยู่ที่สิบนะครับสิบโวลต์ นี้พอเราทำ ล้างอะไรเสร็จก็ได้สิบสามนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ฮะเดี๋ยวไง จะลองไปคีบ หรือสตาร์ทดูนะครับ ว่าโอเคหรือเปล่า นะครับ โอเคครับไงก็เดี๋ยวลองไปทำดูนะฮะวิธีการทำนะครับผม ไงก็ฝากกด ติดตามช่องนะฮะเดอะขุนพล Studio นะฮะไงก็อาจจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะที่พอทำได้นะครับ แล้วก็ เอามาแชร์แบ่งปันกันนะครับอันนี้ผมก็ไม่ใช่ช่าง หรือผู้ชำนาญงานนะครับก็คือแบบว่า ก็ลองทำตามเขาด้วยนะครับแล้วก็เราจะได้เรียนรู้ได้เองนะฮะจะได้มาทำ รถเราด้วยนะฮะบางทีเราก็ไปเสียเยอะนะครับ โอเคครับผมไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
Good night.